เวิร์กช็อปรูปทรง 3 มิติที่มีภาพเป็นพื้นผิว ในขั้นแรกก็ให้เปิดภาพที่ต้องการขึ้นมา และทำให้เป็น layer ธรรมดาโดยการดับเบิลคลิกที่ layer Background ค่ะ จากนั้นก็เลือกคำสั่ง Filter เลือก Render และเลือก 3D Transform ก็จะปรากฏ Dialog Box ขึ้นมา ต่อไปก็ให้เลือกรูปทรง 3 มิติที่ต้องการ โดยในตัวอย่างนี้เราจะเลือกรูปทรงกระบอกค่ะ จากนั้นก็คลิกแล้วสร้างภาพทรงกระบอกขึ้นที่พื้นที่ทำงาน โดยคุณสามารถเลือกปรับขนาดและมุมของภาพเพื่อให้ได้รูปแบบตามที่ต้องการค่ะ และคุณยังสามารถใช้เครื่องมือ Selection Tool และ Direct Selection Tool เพื่อจัดตำแหน่งของรูปทรงให้เป็นไปตามที่ต้องการได้ เลือกปรับขนาดและเลือกปรับทิศทางตำแหน่งตามที่ต้องการค่ะ และเมื่อพอใจแล้ว ก็ให้คลิกเลือกเครื่องมือ Trackball เพื่อทำให้กลายเป็นรูปทรงมากยิ่งขึ้น ก็เลือกหมุนและเลือกปรับ จนได้ตามความพอใจนะคะ จากนั้นก็ให้คลิกที่ Option แล้วให้เอาเครื่องหมายหน้า Display Background ออกค่ะ คลิกโอเค จากนั้นก็ให้คลิกโอเค ภาพที่ได้ก็จะเป็นรูปทรงที่มีพื้นผิวของภาพตามที่เราต้องการค่ะ และนอกจากนี้คุณยังสามารถใส่ background ให้กับภาพเพิ่มเติม หรือว่าสามารถนำรูปทรงที่ได้นี้ไปประกอบกับงานอื่นๆค่ะ